รุปง่ายๆคือ โฟร์ ที เนี่ยสำหรับข้าวโพดนะคะ ขั้นตอนแรกเลยก็คือใช้ตอนคลุกเมล็ดนะคะ ห้า ช้อนต่อน้ำ หนึ่ง ลิตรนะคะ ผสมใส่ในฟอกกี้ฉีดพรมที่ข้าวโพดก่อนหยอดลงหลุมนะคะ ส่วนน้ำที่เหลือในฟอกกี้เนี่ยเราก็ฉีดลงที่ก้นหลุมก็ได้นะคะ หรือจะฉีดที่ดินบริเวณโดยรอบได้ หรือว่าจะนำไปฉีดต้นไม้อื่นก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ควรฉีดในช่วงไม่เกิน สิบโมงเช้านะคะ ดีที่สุดเนาะ อ่ะ จากนั้นนะคะก็ ฉีด โฟร์ ที นะคะ ทุก สิบห้า วันนะคะ จนกระทั่งเก็บเกี่ยว ยกเว้นช่วงฉีดก็คือช่วงที่ มีดอกเยอะๆก็หยุดก่อนนะคะอ่ะแล้วก็พอมีฝักเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องฉีดก็ได้ เราอาจจะเน้นไปที่การบำรุงแทนนะคะบำรุงฝักแทน อาจจะใช้อะมิโนเรสแทน ส่วน ปัญหาของการปลูกข้าวโพดที่สำคัญเลยก็คือหนอนกระทู้ เพราะฉะนั้นก็คือให้คุมหนอนกระทู้ป้องกันไว้เลยนะคะ ก็คือช่วงข้าวโพดอายุ เจ็ดถึงสิบ วันเนี่ยคุมให้ได้นะคะ คุมหนอนกระทู้ให้ได้นะคะ ถ้าเป็นด้านชีวภัณฑ์เนี่ยนี่ก็ขอแนะนำเป็น บี ที นะคะ เชื้อ บี ที นะคะ Bacillus thuringiensis นะคะ ที่ช่วยในการควบคุมหนอน หรือจะเป็นอะมิโนบูนะคะอะมิโนบูเนี่ยก็จะควบคุมได้ทั้งหนอนนะคะ แมลงปากดูปากกัดได้เลยนะคะ เป็นแบบชีวภาพนะคะ แนะนำว่าถ้าเป็น บี ที แล้วก็อะมิโนบูให้ฉีดช่วงเย็นนะคะ เพราะว่าเชื้อจุลินทรีย์ยังไม่ตายเนาะยังมีชีวิตอยู่นะคะ แล้วก็ฉีดอีกทีรอบสองก็คือช่วงข้าวโพดอายุ ยี่สิบ วันนะคะก็